คนที่จะไปเป็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยต้องตีนติดดิน ตามที่ผมรับปากไว้ว่าผมจะเสนอความเห็นคนที่สมัครเป็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยที่จะเข้าครม.วันอังคารนั้นตอนนี้แคนดิเดตเหลืออยู่สองท่านท่านแรกคือคุณวิทัยรัตนากรท่านที่สองคือดร.รุ่งมาริกามาศถ้าพูดถึง background แล้วเนี่ยอายุก็ใกล้เคียงกันคุณมาริกาคุณดร.รุ่งอายุท่านห้าสิบแปดปีคุณวิทัยอายุห้าสิบสี่แต่ต่างกันที่วุฒิการศึกษาซึ่งเรื่องนี้ผมจะพูดสักนิดหนึ่งได้ไหมครับท่านผู้ชมเรามาเจอเด็กที่จบปริญญาตรีสาขาเศรษฐศาสตร์จากฮาร์วาร์ดอีกแล้วเรามีผู้ว่าที่จบฮาร์วาร์ด เอ็ม ไอ ที เยอะมากถึงขั้นด็อกเตอร์ท่านตอนนี้ดำรงตำแหน่งด็อกเตอร์รุ่งดำรงตำแหน่งรองผู้ว่าการด้านเสถียรภาพสถาบันการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยท่านเป็นคณะกรรมการนโยบายสถาบันการเงินกนสคณะกรรมการระบบการชำระเงินคือพูดง่ายๆว่าทุกวันนี้นี่ที่แบงก์กำไรกันมหาศาลเลยเนี่ยท่านก็มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยเพราะว่าท่านเป็นลูกน้องโดยตรงของอดีตผู้ว่าเศรษฐพุทธที่กำลังจะเป็นอดีตผู้ว่าคือถ้าพูดถึงวัยวุฒิและคุณวุฒิแล้วเนี่ยสำหรับคนไทยที่เห่อคนจบต่างประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งบ้าบอคอแตก ฮาร์วาร์ด เอ็ม ไอ ที แล้วเนี่ยดอกเตอร์รุ่งก็น่าจะเหมาะที่สุดแต่ผมเนี่ยเจ็บปวดกับคุณเศรษฐพุทธมาตลอดระยะเวลา สามสี่ ปีที่ผ่านมาที่คุณเศรษฐพุทธเป็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยผมรู้ว่าคุณเศรษฐพุทธมีคนเชียร์เยอะที่คนอวยเพราะว่าคุณเศรษฐพุทธต้องยอมรับว่าเป็นคนสร้างภาพเก่งมากสร้างภาพหล่อโปรไฟล์ดีแต่เศรษฐกิจย่ำแย่ไปหมดผมเป็นคนแรกๆที่วิพากษ์วิจารณ์ท่านผู้ว่าเศรษฐพุทธแล้วผมก็โดน เอฟ ซี ของท่านผู้ว่าเศรษฐพุทธหรือติ่งผู้ว่าเศรษฐพุทธซึ่งเชียร์ท่านผู้ว่าถึงขนาดจะให้เป็นนายกรัฐมนตรีเสียด้วยซ้ำน่าเสียดายมากแต่ความจริงมันมีหนึ่งเดียว วัดความเก่งไม่เก่งในการดูแลระบบการเงินของบ้านเราดูแลธนาคารในประเทศไทยก็ปรากฏว่าในยุคท่านผู้ว่าเศรษฐพุทธซึ่งลูกน้องคนสนิทคือดอกเตอร์รุ่งคนนี้ล่ะมีส่วนทำให้สถาบันการเงินเข้มแข็งมากจนเกินไป กำไรอย่างมากมายมหาศาล เรียกได้ว่าหุ้นของธนาคารแห่งประเทศไทยหุ้นของธนาคารต่างๆขึ้นเอาขึ้นเอาเพราะว่ากำไรอย่างน่าเกลียดน่าชังมากขณะที่คนจนกำลังลำบากประชาชนกำลังโดนธนาคารหลายแห่งรังแกหลายๆเรื่องนี่ยังไม่นับกับเรื่องของการปรับโครงสร้างหนี้ที่ยุคท่านผู้ว่าเศรษฐพุทธปรับทีไร ก็โยนกลับไปให้ธนาคารพาณิชย์คือธนาคารพาณิชย์ในยุคของท่านผู้ว่าเศรษฐพุฒิแล้วก็ตามความรู้สึกของดอกเตอร์รุ่งซึ่งเป็นทีมงานทำนั้นเวลาปรับโครงสร้างหนี้เนี่ยไม่ได้ลดหนี้แต่เอาหนี้เก่าเนี่ยไปใส่หนี้ที่กำปรับไปใส่ไว้ที่หนี้เก่าแล้วยืดหนี้ออกมาให้ยาวขึ้นประชาชนก็เรือหายต่อต่อไปไม่ได้แก้ปัญหาอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวก็สุดแล้วแต่ครับดอกเตอร์รุ่งก็ใจกลายเป็นขวัญใจของธนาคารทุกแห่งว่ากันว่าพอมีข่าวว่าคุณวิทัยอาจจะได้เป็นผู้ว่าการธนาคารประเทศไทยคนต่อไปหุ้นธนาคารร่วงเลยหุ้นธนาคารร่วงเลยแล้วทำไมผมถึงเห็นว่าคุณวิทัยน่าจะเหมาะที่จะเป็นผู้ว่าการธนาคารประเทศไทยคนต่อไปประการแรกคุณวิทัยเป็นคนตีนติดดินประวัติการศึกษาถ้าคุณวิทัยถ้าได้เป็นนะครับจะเป็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยคนแรกที่ไม่ได้จบด็อกเตอร์จบแค่ปริญญาโทแต่เขาก็จบธรรมศาสตร์จบปริญญาโทจุฬาจบปริญญาโทธรรมศาสตร์และจบปริญญาโททางด้านการเงินที่มหาวิทยาลัยเดร็กเซลฟิลาเดลเฟียคือถ้าคนที่ดูเผินๆและคนที่หลงตะวันตกหลงฝรั่งก็จะบอกว่าโอ้คุณวุฒิของคุณวิทัยสู้ดอกเตอร์รุ่งไม่ได้ดอกเตอร์รุ่งจบปริญญาตรีฮาร์วาร์ดปริญญาโท เอ็ม ไอ ที ปริญญาเอกอีกโอ้โหเป็น top ของอเมริกาก็ท่านผู้ชมครับไม่ใช่เพราะว่าเราตามตะวันตกมาตลอดชีวิตเราเหรอประเทศชาติถึงพินาศฉิบหายจนวันนี้ถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม เพราะเราคิดแบบตะวันตกมันคิดก็ตะวันตกมันคิดที่เราเรียนไปเรียนรู้จากมันมาเนี่ยมันกำลังเจ๊งอยู่ไม่ใช่เหรอแล้วตะวันตกเนี่ยก็เป็นตัวการก่อสร้างหนี้สินให้หมดทุกคนคุณวิทัยเป็นคนตีนติดดินตีนติดดินตรงไหนคุณวิทัยเป็นคนที่คิดอยู่ตลอดเวลาว่าธนาคารพาณิชย์ในประเทศไทยนั้นกำไรมากเกินไปแล้วธนาคารในประเทศไทยนั้นกำไรจากอะไรค่าธรรมเนียมต่างๆค่าโน่นค่านี่คิดยุบคิดยับไปหมดแล้วธนาคารแต่ละแห่งก็เริ่มออกแอปพลิเคชันบ้าๆบอๆรีดไถคนไทยให้จ่ายดอกเบี้ยสูงๆการปรับโครงสร้างหนี้ที่แท้จริงนั้นต้องเป็นการปรับโครงสร้างหนี้บนพื้นฐานความจริงเท่านั้นไม่ใช่ปรับโครงสร้างหนี้แล้วโยนกลับไปให้ธนาคารพาณิชย์ร่ำรวยเพิ่มเติมอีกถ้าผมจะบอกว่า คุณวิทัยผมเชื่อมั่นว่าถ้าเป็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนั้นคุณวิทัยอย่างน้อยที่สุดจะทำให้ความเดือดร้อนของประชาชนไทยในเรื่องการเงินนั้นได้ลดน้อยลงไม่มากก็น้อยแต่ถ้าดอกเตอร์รุ่งเป็นก็ดีแต่ดีกับธนาคารพาณิชย์ทุกคนเพราะว่าธนาคารพาณิชย์ก็จะกำไรต่อเนื่องไปเพราะคุณดอกเตอร์รุ่งก็จะใช้แนวนโยบายของคุณเศรษฐพุทธว่าต้องให้พื้นฐานธนาคารแข็งแกร่งคำถามที่มีประชาชนที่มีสติปัญญาไม่โง่เขลาเบาปัญญาแอบอวยคุณเศรษฐพุทธก็ถามว่าเอ๊ะแล้วถ้าธนาคารพาณิชย์แข็งแกร่งแต่ประชาชนลำบากยากเย็นจากค่าธรรมเนียมต่างๆค่าดอกเบี้ยต่างๆเนี่ยเราจะมีคำตอบให้กับสังคมไทยได้อย่างไงตรงนี้แหละที่ผมคิดว่าต้องเข้ามาชี้แจงให้ชัดเจนผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยต้องรักษาเสถียรภาพการเงินซึ่งการที่มาช่วยประชาชนไม่ได้แปลว่าจะไม่สามารถรักษาเสถียรภาพทางการเงินแต่อย่างน้อยที่สุดให้ประชาชนแบ่งเบาภาระหนี้สินหรือภาระดอกเบี้ยที่ธนาคารมีความเจ้าเล่ห์แสนกลธนาคารพาณิชย์นะครับคิดดอกเบี้ยโน่นคิดดอกเบี้ยนี่ทบกันไปทบกันมาแล้วในที่สุดแล้วประชาชนไม่ได้ลดหนี้เลยแม้แต่นิดเดียวกลับกลายเป็นยืดหนี้ออกไปท่านผู้ชมเข้าใจไหมที่ผมพูดเพราะฉะนั้นแล้วท่านผู้ชมจะเห็นได้ชัดว่าทำไมผมถึงคิดว่าดีซะอีกคนที่ไม่ต้องจบ ฮาร์วาร์ด หรือจบ เอ็ม ไอ ที คนที่จะไปเป็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยต้องตีนติดดิน และจริงๆแล้ววุฒิการศึกษาของคุณวิทัยก็ไม่ได้เลวร้ายเป็นคนดีชาติตระกูลก็ดีมารดาชื่อคุณสิริลักษณ์รัตนากรเป็นอดีตกรรมการผู้จัดการคนแรกของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยและบิดาก็เป็นอดีตชื่อโสพลรัตนากรเป็นอดีตปลัดกระทรวงการยุติธรรมวัยวุฒิชาติวุฒิโอเควัยวุฒิห้าสิบสี่ผ่านงานมาหมดทุกอย่างคุณวิทัยผ่านธนาคารอิสลามมาแล้วไปแก้หนี้คุณวิทัยอยู่ธนาคารออมสินอยู่ถึงสองสมัยและคุณวิทัยช่วงที่อยู่ธนาคารออมสินก็ได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้ธนาคารออมสินนั้นเข้าสู่ประชาชนได้ง่ายมากขึ้นด้วยนโยบายที่เป็นธรรมต่อคนที่ใช้บริการของธนาคารออมสินคุณวิทัยผิดอยู่อย่างเดียวสองอย่างหนึ่งไม่ได้จบฮาร์วาร์ดสองไม่ได้มีคำว่าด็อกเตอร์แต่พูดถึงคุณวุฒิทางการศึกษาก็ไม่ได้ด้อยที่ไหนเพราะว่าจบปริญญาตรีทางเศรษฐศาสตร์การเงินหนึ่งใบและปริญญาโทอีก สองสาม ใบผมคิดว่าประสบการณ์ในการทำงานของคุณวิทัยนั้นเท่าที่ดูประวัติแล้วตีนติดดินมากรู้ถึงปัญหาความทุกข์ยากของประชาชนคนไทยที่ใช้บริการทางการเงินขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับที่สมัครมาเป็นสมาชิก sondhitalk ใน YouTube ใครยังไม่ได้สมัครสามารถช่วยสนับสนุนได้วิธีการกดคำว่าสมัครลงไป เสียค่าสนับสนุน รายการเพียงเดือนละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น สำหรับแฟนๆที่มีปัญหาการสมัคร สามารถแจ้งเข้ามาได้ที่ Line แอท sondhitalk